ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ FOA.D Ranger เรากลับมาพบกันอีกครั้งในศึกที่ทุกคนตั้งตารอ ศึกโลเปสปะทะสามใบเท่า หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้แสดงฝีมืออันยอดเยี่ยมในเกมก่อนหน้า วันนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดุเดือดยิ่งกว่าเดิม จะเป็นทีมโลเปสที่เดินหน้าเต็มกำลัง หรือสามใบเท่าที่พร้อมจะแสดงพลังเหนือชั้น เพื่อทวงชัยชนะ หลังจากเกมแรกที่ดุเดือดและเต็มไปด้วยไฮไลท์สุดมัน เราได้เห็นทีมโลเปสโชว์ฟอร์มอย่างดุเดือด แต่ว่าทีมสามใบเท่าก็ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย ต่อไปเราขอมาทวนคะแนนในเกมแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ทีมโลเปสได้ไปทั้งหมด สอง แต้ม และทีมสามใบเท่าได้ไปทั้งหมด ศูนย์ คะแนน และในเกมที่ สอง นี้นะคะ ทุกอย่างจะยิ่งร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะเพื่อก้าวเข้าใกล้แชมป์อีกก้าวหนึ่ง ใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะ และใครจะเป็นดาวเด่นในเกมนี้ เราต้องไปลุ้นกันนะคะ กติกาง่ายๆนะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องจับฉลากอุปกรณ์ที่จะใช้ แล้วต้องแข่งขันจริงตามอุปกรณ์ที่ได้รับ ใครจะโชคดีได้ไม้แบตปกติ และใครจะต้องใช้ฝีมือพร้อมโชคช่วยในการรับมือกับอุปกรณ์สุดพิสดารที่เราเตรียมเอามาไว้ให้
เลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
พูดทำไมอยู่ตีหักแน่ๆชัดเลยเล่นมาแล้วดูมาแล้ว ไหนก็ไม่ทีเนี่ย เปลี่ยนอะไรปะ เฮ้ย ชานอ้อ
เอาละ
นี่ได้ไหมแบตว่ะ
เฮ้ย ไม่เป็ดเถอะลูกไม่เป็ด
ไม้ที เออไม้ที เอ้ยหนาได้ไม้แบต
ปึ้งกระดานวาดรูป
กระดานวาดรูป กระดานวาดรูปครับ
เอ้ยตอนนี้ก็เน้นเสียงไว้เน้นเสียง
ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันเกมที่สองชื่อเกมว่า แบตไปห้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้จับฉลากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันระหว่างสองทีมนะคะ ก็ไปติดตามดูนะคะว่าทีมไหนจะชนะ
ก็มาเราดูกันนะคะว่าทีมไหนนะคะจะเป็นฝ่ายได้สิบแต้มไปก่อนค่ะ
ไปดูกันเลย เริ่มเกมแล้วนะคะ แบตแปลงร่างมาแล้วจ้า คะแนนแรกใครจะได้ไป
โอ้โหสีฟ้าได้ไปแล้วหนึ่งศูนย์นะคะตอนนี้
ถูกถูกถูกต่อไปนะคะ
สีฟ้าเสิร์ฟนะคะ
คุณต้นไม้เสิร์ฟค่ะ ไปเริ่ม
คุณไอเซนเบิร์กตั้งรับนะคะโต้ไป
อืม คุณอาดัมรับไม่ได้ ได้ไหมแบตแต่ทำไมรับไม่ได้คะสองศูนย์แล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ คุณทีเบตรับ อือหือคุณพิงกี้
คุณทิเบตสับขาหลอกคุณพิงกี้นะคะเล่นเรียกได้ว่ามึนกันไปเลยค่ะตอนนี้
ถูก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 อ่าคุณต้นไม้เสิร์ฟอีกแล้ว
คุณต้นไม้เสิร์ฟ คุณตะวันตั้งรับแม่นมากไปคุณ
คุณไอ คุณไอเซนเบิร์กรับ อืมรับไม่ได้ก็เป็นสี่ศูนย์ไปเลยค่ะ มาดูนะคะว่าแต้มที่ห้าจะเป็นของใคร
อืมอืมพลาดไปนิดเดียวนะคะ
อืม จริงค่ะ ต่อไปนะคะ สีฟ้าเสิร์ฟ สีฟ้าเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ สีฟ้าเสิร์ฟ คุณดรอ่านเสิร์ฟค่ะ
คุณตะวันตั้งรับ
คุณต้นไม้รับ แต้มนี้เป็นของสีชมพูค่ะ สี่หนึ่งแล้ว ยังไงต่อยังไงต่อ
ได้มาแล้วนะคะหนึ่งแต้มอ่ะคุณอดัมเสิร์ฟอ่า
คุณอดัมเสิร์ฟอืม คุณต้นไม้รับไม่ได้ สี่สองค่ะ
นะคะอันนั้นไม่ใช่เน็ตนะคะแต่เป็นหลังของคุณทิเบตค่ะคุณต้นไม้
<laughs> อือหือ
อืม
สี่สามไปแล้วค่ะคุณทิเบตพลาดไปหน่อย
เรียกได้ว่า เริ่มปล่อยใจแล้วนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้แต้มแล้ว
ถูกถูกถูกตอนนี้สีชมพูเริ่มมีกำลังใจแล้วค่ะ ต่อไปต่อไป
อืม
ยังไง ยังไงแต้มนี้
เฮ้ยคุณทิเบตแม่นมากไปคุณต้นไม้
ยังไงอืม
คุณอดัมอื มคุณอาดัม
ห้าสาม ห้าสาม ห้าสาม
คุณอดัมเสิร์ฟนะคะคุณทิเบตตั้งรับคุณเอออืมอืม
อื ม
ปล่อยผงพิกซี่ออกมานะคะตอนนี้เรียกได้ว่าเริ่มมาละไฟเริ่มมา
จริงค่ะสกอร์
มี feel
สกอร์หกสามแล้วนะคะตอนนี้ ยังไง ยังไง ยังไง
เรียกได้ว่าเขาลุกรับกันได้เก่งมากเลยนะคะตอนนี้เอ้ยอื้อ
ยังไงหืมลูกนี้สูสีค่ะลูก
ดรอ่านกระโดดลงไปคุกเข่าแล้วค่ะเมื่อกี้
ถูก ถูก เจ็ดสามแล้วนะคะ หืม อีกสามแต้มเท่านั้น
ดุเดือดมากเลยนะคะคุณวุ้น
ใช่ค่ะ คุณฟูจิ เฮ้ย
อุ้ยออกไปแล้วนะคะออกไหมกรรมการให้ออกไหม
ออกค่ะ ออก เห็นไหม
ออกนะคะโอ้คุณทิเบตแม่นมากยืนมองลูกออกไปเลยนะคะเนี่ย
ออกนะคะ <laughs> อีกสองแต้มเท่านั้นนะคะ สีฟ้าก็จะเป็นผู้ชนะแล้ว ยังไง
แต่สีชมพูก็อย่าเพิ่งท้อไปนะคะอาจจะพลิกเกมเอ้ยอื
อื ม แปดสี่ค่ะแปดสี่ส
คุณไอเซนเบิร์กแม่นมาก
ี ถูกต้องถูกต้อง
นี่
ยังไงยังไง
ตัวตึงของเกมเลยนะคะ คุณไอเซนเบิร์กเนี่ย
แปดห้าแล้วตอนนี้เหมือนสีชมพูจะตีตื้นขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
อย่างรวดเร็วนะคะ
เอ้
เฮ้ย
ย คุณพิงกี้
เก้าห้าแล้วค่ะตอนนี้
คุณพิงกี้กะพลาดนะคะตอนนี้
คือคุณพิงกี้น่าสงสารโอ้ย
ไปเอ้ย
ตอนนี้นะคะ ได้ผู้ชนะแล้วค่ะทีมสีฟ้าค่ะ สกอร์ สิบต่อห้านะคะ
ค่ะก็จบกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกมแบดแปลงร่าง
แบตแปลงร่าง
แต่ละทีมเนี่ยสู้กันได้ดุเดือดมากเลยนะคะ เมื่อกี้มีไม้ตีหักด้วยนะคะ
จริงค่ะแต่แต่ละทีมคือเก่งมาก ไม่รู้จะตีกันได้ยังไง
ใช่นี่ยังอึ้งอยู่เลยว่าตีกันได้ยังไงนะคะ
จริงค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับเกมที่สองนะคะ
ค่ะ และสำหรับสำหรับเกมนี้นะคะ
ก็
ก็คือทีมที่ชนะก็คือทีมสีฟ้านะ
ตอนนี้มาดูผลคะแนนหลังจาก สอง เกมแรกกันค่ะ เกมแรกนะคะโลเปสชนะไป สองต่อศูนย์ เกมที่ สอง สามใบเท่า เอาชนะไปได้ สิบต่อห้า คะแนนรวมตอนนี้นะคะโลเปส เจ็ด คะแนน สามใบเท่า สิบ คะแนน เตรียมตัวสำหรับเกมที่ สาม เกมตัดสินสุดมัน และลุ้นไปพร้อมกันนะคะ